เรื่องราวต่อไปนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายรับฟังเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อความรู้และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกินจริงไปบ้าง ถือซะว่าเป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่นำมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ธรรมดาของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อม แม้แต่ตัวของเราก็ต้องเสื่อมไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต ควรมองให้เห็นโทษของความเสื่อมในตัวของเรา และสิ่งมีชีวิตอื่น ซึ่งยังตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ คือมีความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา มีเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อเราเข้าใจวงจรของชีวิตอย่างนี้ เราจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนบุคคล และมุ่งแสวงหาหนทางหลุดพ้น ไปสู่อายตนะนิพพานที่ไม่มีชราและมรณะ เป็นอมตะ มีกล่าวไว้ในสามัญญผลสูตรว่า ภิกษุผู้สันโดษ ย่อมเป็นผู้อยู่เป็นสุขในทิศทั้งสี่ และเป็นผู้ไม่หงุดหงิด สันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ ครอบงำอันตรายทั้งหลาย ไม่หวาดเสียว เที่ยวไปคนเดียวดังนอแรด ความสันโดษ เป็นทรัพย์อันประเสริฐ เป็นทางมาแห่งความสุขกายสบายใจ คนส่วนใหญ่ที่มีความทุกข์อยู่ เพราะไม่รู้จักพอ มีแล้วก็อยากมีอีก เหมือนแม่น้ำ แม้มีมากมายหลายสาย ก็ไม่สามารถทำให้มหาสมุทรเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ได้ แต่ถ้ารู้จักยินดีในสิ่งที่ได้มา พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ก็เหมือนกับน้ำเพียงเล็กน้อย ที่ทำให้แก้วน้ำเต็มบริบูรณ์ได้ ในทำนองเดียวกัน ทรัพย์สินเงินทองแม้มีอยู่จำนวนไม่มาก แต่ก็สามารถยังใจของผู้มีความสันโดษให้เต็มเปี่ยมได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถึงแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาลเพียงใด หากใจของผู้นั้นขาดความสันโดษ ใจจะเร่าร้อน กระวนกระวาย มีความกระหายไม่รู้จักอิ่มอยู่นั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงสอนให้ภิกษุเป็นผู้มีความมักน้อย สันโดษ ไม่เย่อหยิ่ง ไม่เห็นแก่ลาภ ยินดีปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ไม่ให้ยินดีในวัตถุสิ่งของนอกตัว ซึ่งเป็นทางมาแห่งการเพิ่มพูนอาสวะกิเลส แต่ให้มีใจยินดีในพระนิพพาน อันเป็นนิรมิตสุข ซึ่งเป็นสุขที่ไม่ต้องอ้างอิงวัตถุ เป็นสุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เจือปน ใครที่มีอัธยาศัยเช่นนี้ จะอยู่ที่ไหนก็จะมีความสุข จะอยู่ในป่า อยู่ในบ้าน หรืออยู่คนเดียวก็มีความสุข เหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะเถระ ผู้ยินดีในความสันโดษ ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าหิมพานต์ตามลำพัง อยู่ถึง สิบสอง ปี แม้อยู่คนเดียวก็ไม่หวาดเสียว ไม่สะดุ้ง มีความสุขที่เกิดจากการได้บรรลุธรรมภายใน พระเถระที่ได้ชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ เพราะรู้ทั่วถึงธรรมก่อนสาวกรูปอื่นๆ เป็นผู้รัตตัญญูรู้ราตรีนาน เนื่องจากว่าท่านมีอายุมาก จึงคิดอยากหลีกเร้นอยู่ตามลำพัง อันที่จริงแล้ว ท่านเป็นพระมหาสาวกผู้มีบุญมาก พระคุณของท่านแผ่ไปในหมู่เทวดาพรหมอรูปพรหม เพราะท่านเป็นอริยสาวกองค์แรก พวกมนุษย์และเทวดาเมื่อเข้าเฝ้าพระตถาคตเจ้า เอาดอกไม้ของหอมบูชาพระพุทธองค์แล้ว จะเข้าไปบูชาพระเถระเป็นองค์ถัดไป เป็นธรรมเนียมว่าเมื่อมีญาติโยมสาธุชน หรือผู้สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาเข้ามาเยี่ยมเยียนในวิหาร พระอัญญาโกณฑัญญะจะต้องแสดงธรรมิกถาหรือต้อนรับปฏิสันถาน แต่ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ เมื่อท่านแนะนำและทำเป็นตัวอย่างให้กับพระอริยสาวกรุ่นหลังไว้เป็นแนวทางแล้ว จึงขอโอกาสไปปฏิบัติธรรมอยู่ตามลำพัง อีกสาเหตุหนึ่ง ขณะออกบิณฑบาต พระสาวกทุกรูปจะเดินตามลำดับพรรษาและเวลาแสดงธรรม เมื่อพระบรมศาสดาประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่จัดไว้ตรงกลาง พระธรรมเสนาบดีนั่งทางด้านขวา พระโมคคัลลานะนั่งทางด้านซ้าย ส่วนเบื้องหลังของพระอัครสาวกทั้งสอง ภิกษุเจ้าหน้าที่จะปูอาสนะไว้สำหรับพระอัญญาโกณฑัญญะ ภิกษุที่เหลือจะนั่งแวดล้อมพระพุทธองค์ พระอัครสาวกทั้งสองรูปมีความเคารพในพระเถระมาก เพราะท่านเป็นผู้แทงตลอดธรรมอันเลิศก่อนใคร เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ จึงให้ความสำคัญแก่ท่าน รองลงมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้ พระอัญญาโกณฑัญญะเถระจึงคิดว่าภิกษุเหล่านี้บำเพ็ญบารมีสิ้นอสงไขยกับอีกแสนกัป เพื่อต้องการนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านรู้ฐานะของท่านดี จึงปรารถนาที่จะให้พระอัครสาวกทั้งสอง ผู้เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา บริหารคณะสงฆ์ได้สะดวก ไม่ต้องมัวมาเกรงใจท่าน เพราะฉะนั้น ท่านจึงขออนุญาตพระผู้มีพระภาคเจ้า หลีกเร้นไปอยู่ในป่าตามลำพัง ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาต หลังจากนั้น พระเถระก็เก็บเสนาสนะถือบาตรและจีวร เหาะเข้าป่าหิมพานต์ พักอาศัยอยู่ริมสระมันทากินีโบกขรณี ซึ่งเป็นถิ่นของพวกช้างตระกูลฉัตรทัน สมัยก่อนโขลงช้างฉัตรทันประมาณ สี่พัน เชือก เคยปรนนิบัติพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ครั้นพระองค์กลับไปที่ภูเขาคันธมาศ ไม่มีใครให้บำรุง พอโขลงช้างเห็นพระเถระเข้ามาก็คิดว่า บุญญาเขตของพวกเรามาถึงแล้ว จึงช่วยกันเกลี่ยทำที่จงกรม เอาหญ้าออก เอากิ่งไม้เครื่องกีดขวางออก จัดแจงที่อยู่ของพระเถระ ทำอาคันตุกวัตรเป็นอย่างดี โขลงช้างประชุมปรึกษากันเพื่อจัดเวรยามว่าในแต่ละวันหากเป็นหน้าที่ของช้างเผือกใดก็ให้ปฏิบัติดูแลพระเถระเป็นอย่างดี นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ที่ช้างทั้งหลายขวนขวายในการสร้างบุญบารมี วิธีการอุปถากพระเถระคือถ้าช้างเชือกไหนที่อยู่รับบุญจะต้องเตรียมน้ำบ้วนปากและไม้สีฟันทำวัดพระเถระตั้งแต่เช้าตรู่สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับสระโบกขรณี ชื่อมันทากินีซึ่งกว้างห้าสิบโยชน์สระแห่งนี้ไม่มีสาหร่ายหรือจอกแหน น้ำในสระจะใสเหมือนสีแก้วผลึก มีปทุมขาวแผ่ขยายไปครึ่งโยชน์ปทุมแดงขนาดใหญ่ ดอกโกมุทแดงดอกโกมุทขาวดอกอุบลเขียวดอกอุบลแดงและดงข้าวสาลีแดงที่มีกลิ่นหอมซึ่งแต่ละชนิดจะกินรัศมีกว้างออกไปครึ่งโยชน์ ถัดจากนั้นมีผลไม้รสหวานหอมอร่อย ฟักทองน้ำเต้าและฟักเขียวเป็นต้น ดงอ้อยแผ่ขยายไปครึ่งโยชน์ลำอ้อยแต่ละต้นขนาดเท่าต้นหมากดงกล้วยซึ่งมีลูกโตขนาดเท่าลำแขน ดงขนุนมีผลขนาดเท่าตุ่ม ดงมะม่วงป่าชมพู่ดงมะขวิดกล่าวรวมๆก็คือว่าผลไม้มีอุดมสมบูรณ์และก็มีเกือบทุกชนิด เวลาดอกไม้บาน ลมจะหอบเอาละอองเกสรไปเก็บไว้บนใบกอปทุม ในใบกอปทุมนั้นหยาดน้ำจะตกเป็นหยดๆสุกด้วยแสงอาทิตย์ที่แผดเผาจากนั้นจะกลายเป็นเหมือนน้ำตาลเคี่ยวซึ่งมีชื่อเรียกใหม่ว่าโปกะคะละมาทุหรือน้ำตาลบนใบบัว ช้างจะนำเอาน้ำชนิดนี้มาถวายพระเถระ รากบัวในสระ จะโตขนาดเท่าหัวไถ ช้างก็นำมาถวายท่าน เงาบัวมีขนาดเท่ากลองและใบบัวใหญ่ เงาบัวนั้นแต่ละข้อจะมีน้ำนมประมาณหม้อหนึ่ง ช้างก็ไปถอนขึ้นมาถวาย จากนั้นช้างจะช่วยกันปรุงเมล็ดบัวกับน้ำตาลกรวดถวายโดยเอาอ้อยวางบนแผ่นหินแล้วเอางวงจับแผ่นหินอีกก้อนหีบอ้อย น้ำตาลก็จะไหลออกมาจนเต็มแอ่งและบ่อจากนั้นก็ทำให้สุกด้วยแสงอาทิตย์แผดเผา ง้วนจนกลายเป็นนมก้อนเสร็จแล้วช้างก็นำมาถวายพระเถระ ขนาดของยากๆช้างยังสามารถทำได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องพระลาผล ไม่ว่าจะเป็นขนุนกล้วยมะม่วงสุกจึงไม่เหลือวิสัยที่เหล่าช้างฉันทัดจะนำมาถวายพระเถระได้ พระเถระปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าตลอดสิบสองปีบางครั้งก็แสดงธรรมให้กับภูมิเทวารุกขเทวาอากาศเทวาในวันอุโบสถจะมีพระอินทร์พร้อมด้วยบริวารลงมาฟังธรรมท่านก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ในบริเวณนั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตัวท่านเองก็มีความสุขตามอัตภาพเพราะได้ช้างเป็นอุปถากที่ดี ต่อมาเมื่อท่านได้ตรวจดูอายุขัยของตัวเองก็รู้ว่ากำลังจะหมดลงจึงเหาะกลับไปทูลลาปรินิพพานต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สรรพสิ่งในโลกเป็นเพียงเครื่องอาศัยสำหรับใช้สร้างบารมี ไม่ใช่มีไว้สำหรับให้ยึดมั่นถือมั่น เพราะเราเกิดมาในโลกเพียงอาศัยสิ่งเหล่านี้สร้างบารมี อย่าไปคิดว่ามันเป็นจริงเป็นจัง สมบัติทั้งหลายเป็นของกลางของโลก ที่จะช่วยให้เราสร้างบารมีได้สะดวกสบาย เราจะได้มุ่งแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระของชีวิต เป็นความจริงอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจ มีใจมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ชีวิตเราจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง พระวังคีสเถระ สรรเสริญพระอัญญาโกณฑัญญะ ต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระอัญญาโกณฑัญญะเถระนี้ เป็นผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธองค์ก่อนใคร เป็นผู้มีความเพียรเครื่องก้าวหน้าอย่างแรงกล้า เป็นผู้ได้ทำเครื่องอยู่เป็นสุข อันเกิดแต่วิเวกเนืองนิตย์ คุณอันใดที่พระสาวก ผู้ทำตามคำสอนของพระศาสดาพึงบรรลุ คุณอันนั้นทุกอย่าง พระอัญญาโกณฑัญญะเถระ ผู้ไม่ประมาท ได้บรรลุแล้วโดยลำดับ เป็นผู้มีอานุภาพมาก เป็นผู้ได้วิชาสาม เป็นผู้ฉลาดในเจโตปริยญาณ เป็นธรรมทายาทของพระพุทธองค์ มีปกติกราบไหว้ ซึ่งพระบาททั้งสองของพระศาสดา ในวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะจะได้รู้ว่า เมื่อท่านปรินิพพานไปแล้ว มีการจัดพิธีการเกี่ยวกับเรื่องสรีระของท่านอย่างไร ต้องถือว่าเป็นงานประชุมเพลิงที่น่าอัศจรรย์มาก เพราะมีช้างและเทวดาเป็นแม่งาน ซึ่งไม่เคยมีปรากฏที่ไหนมาก่อน เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อพระเถระแม้จะหลีกเร้นเพื่อปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าหิมพานต์นานถึงสิบสองปี แต่ในระหว่างนั้น ท่านก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร บำเพ็ญประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยได้เทศสอนเทวดา นาค ยักษ์ ครุฑ คนธรรพ์ ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมกันมากมายนับไม่ถ้วน พระเถระรู้ว่า อายุสังขารใกล้จะหมดลง ก็นึกถึงบุญคุณของช้างทั้งหลาย จึงอยากจะอนุเคราะห์ช้างเหล่านั้นให้ได้บุญใหญ่ โดยท่านได้เหาะกลับไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระวิหารเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ เพื่อขออนุญาตการปรินิพพาน เมื่อไปถึงได้หมอบลงกราบแทบพระบาททั้งสองข้างด้วยเสียงกล้าว ประกาศชื่อของท่านว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ชื่อว่าโกณฑัญญะ ผู้เป็นธรรมทายาทคนแรกของพระองค์ พระเจ้าข้า พวกเราอาจจะสงสัยว่า ทำไมพระเถระจึงต้องแจ้งชื่อของตัวให้พระพุทธองค์ทรงทราบ ทั้งๆที่ท่านเองก็เป็นพระสาวกที่พระพุทธเจ้าต้องรู้จักท่าน และจำได้แม่นยำอยู่แล้ว เหตุผลก็มีอยู่ว่า เพราะท่านเกรงว่าภิกษุสงฆ์ที่บวชเข้ามาใหม่ภายหลังไม่รู้จักท่าน จะคิดล่วงเกินด้วยจิตที่เป็นอกุศลต่อท่านผู้บริสุทธิ์ จะทำให้ตกไปในอบายภูมิได้ แต่คนที่รู้จักท่านเห็นแล้วจักเลื่อมใส ว่าเป็นทัศนานุตตริยะของเราหนอที่ได้เห็นมหาสาวกองค์ประถมปรากฏในหมื่นจักรวาลใครได้เห็นแล้วจะเกิดความเลื่อมใสและก็จะเข้าถึงสวรรค์เพราะฉะนั้นเมื่อท่านหวังประโยชน์เกื้อกูลคิดจะปิดทางอบายเปิดทางสวรรค์สำหรับผู้ไม่รู้จึงประกาศชื่อของท่านต่อเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านี่คือความละเอียดรอบคอบและมหากรุณาของพระเถระ พระวังคีสะมีความคิดว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนี้นานนักที่จะเข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้ภิกษุใหม่หรือพุทธบริษัทจำนวนมากอาจจะไม่รู้จักท่าน จึงลุกขึ้นจากอาสนะประนมอัญชลีทูลขออนุญาตกล่าวคาถาสรรเสริญพระอัญญาโกณฑัญญะเมื่อได้รับพุทธาอนุญาตแล้วท่านก็กล่าวชมเชยพระเถระดังที่กล่าวไว้ณเบื้องต้น จากนั้น พระเถระก็ทูลขออนุญาตการปรินิพพานว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอายุสังขารของข้าพระองค์สิ้นแล้วข้าพระองค์จักทูลลาปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่า โกณฑัญญะเธอจักปรินิพพานที่ไหน ท่านทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญช้างทั้งหลายที่เป็นอุปถากของข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่ทำได้ยาก ข้าพระองค์จะปรินิพพานในที่ใกล้กับช้างเหล่านั้นพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงอนุญาตตามนั้น จากนั้นพระเถระ ทำประทักษิณพระทศพล แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การเห็นครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้าย เมื่อมหาชนทราบว่าท่านทูลลาปรินิพพาน ผู้ที่ยังไม่หมดกิเลสก็โศกเศร้าด้วยความอาลัยรักในตัวท่านส่วนพระอริยเจ้าก็เกิดธรรมสังเวชท่านได้สั่งสอนมหาชนว่า ท่านทั้งหลายอย่าโศกเศร้าคร่ำครวญไปเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในโลกนี้เมื่อสังขารเกิดขึ้นแล้วย่อมแตกทำลายไปเป็นธรรมดาว่าแล้วท่านก็เหาะขึ้นสู่อากาศมุ่งหน้าไปที่ริมสระโบกขรณีมันทากินีส่งน้ำนุ่งสบงห่มจีวรเรียบร้อยเข้านิโรธสมาบัติพอล่วงยามสามก็ปรินิพพาน ต้นไม้ทุกต้นในหิมวันประเทศได้โน้มน้อมออกดอกออกผลบูชาในเวลาที่พระเถระปรินิพพานฝ่ายช้างเชือกที่รับบุญอุปถาพระเถระไม่รู้ว่าพระเถระปรินิพพานแล้วก็จัดน้ำบ้วนปากและไม้ชำระฟันทำวัดปฏิบัติตามปกติ ได้นำของควรเคี้ยวและผลไม้มายืนรออยู่ที่ท้ายที่จงกรมตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อไม่เห็นพระเถระออกมาจนพระอาทิตย์ขึ้นก็คิดว่าปกติพระเถระเป็นผู้ที่ตรงต่อเวลาแต่วันนี้ทำไมท่านยังไม่ออกมาจากบรรณศาลาจึงเคาะประตูกุฏิเบาๆพระเถระก็ยังไม่ออกมา เจ้าช้างแสนรู้จึงเอางวงเปิดหน้าต่างมองเข้าไปข้างใน เห็นพระเถระกำลังนั่งสมาธิจึงเหยียดงวงสำรวจลมหายใจเข้าออกจึงรู้ว่าพระเถระปรินิพพานแล้วก็ตกใจร้องเสียงดังปานว่าฟ้าผ่า ข่าวการปรินิพพานของพระเถระได้นำความเศร้าสลดมาให้ช้างทั้งสี่พันเชือกซึ่งได้พากันร้องลั่นเสียงดังไปทั่วทั้งป่าหิมพานต์รวมทั้งหมู่สัตว์เหล่าอื่นด้วย เมื่อช้างทั้งหมดมาประชุมกันแล้วก็ยกพระเถระขึ้นบนกระพองของหัวหน้าโขลงถือกิ่งไม้ที่มีดอกบานสะพรั่งยืนบูชานิ่งๆไม่ไหวติง ฝ่ายท้าวสักกะเทวราชรับสั่งให้วิษณุกรมเทพบุตรไปเนรมิตเรือนยอดที่ประดิษฐานพระเถระที่สำเร็จด้วยรัตนะทุกชนิดให้พระเถระอยู่ในเรือนยอดมอบให้หัวหน้าช่างต่อไปช้างอัญเชิญเรือนยอดที่บรรจุสรีระของพระเถระเวียนเข้าหิมวันประมาณ สามพัน โยชน์อยู่หลายรอบ จากนั้นพวกอากาศเทวาก็รับเรือนยอดจากงวงช้างมาบูชา ต่อมาวัสพลาหกะเทวดา สีตพลาหกะเทวดา วาตพลาหกะเทวดา และทวยเทพชั้นจาตุมหาราชิกาดาวดึงส์ยามาดุสิตานิมมานรดีปรนิมมิตวสวัสดีก็รับขึ้นไปเป็นทอดๆเรือนยอดได้ส่งต่อกันขึ้นไปจนถึงพรหมโลกเมื่อบูชาแล้วพวกพรหมได้ให้เรือนยอดแก่พวกเทวดาแล้วส่งกลับลงมาคืนให้ช้างตามเดิม เทวดาแต่ละองค์ได้นำท่อนจันทร์ประมาณสี่องคุลี มากองรวมเป็นจิตตกาธานสูงเก้าโยชน์พวกเทวดายกเรือนยอดขึ้นสู่จิตตกาธานเพื่อถวายพระเพลิง ฝ่ายภิกษุขีณาสพประมาณห้าร้อยรูปก็เหาะมาร่วมพิธีมีการสาธยายธรรมตลอดทั้งคืนพระอนุรุทธเถระได้เหาะมาแสดงธรรม รุ่งอรุณขึ้น เทวดาได้ดับจิตกาธานเอาพระธาตุที่มีสีเหมือนดอกมะลิตูมน้อมเข้าไปวางไว้ในพระหัตถ์ของพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ไปที่แผ่นดิน พระเจดีย์ที่มีสีเงินยวงก็ชำแรกแผ่นดินขึ้นมาทันที พระพุทธองค์ทรงบรรจุพระธาตุไว้ในพระเจดีย์เพื่อให้มนุษย์และเทวาได้กราบไหว้บูชา งานประชุมถวายพระเพลิงของท่านช่างแปลกและยิ่งใหญ่อลังการไม่มีใครเหมือนเป็นความรู้ที่ควรจะได้ศึกษาไว้ เราศึกษาชีวประวัติของท่าน ก็เพื่อที่จะยกท่านเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมี และเราจะได้มีกำลังใจในการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จะได้บรรลุธรรมเหมือนกับท่าน มีสวรรค์และพระนิพพานเป็นที่ไปกันทุกๆคน